ยุโรประอุ รัฐสภา อี ยู หนุนโจมตีบินรบรัสเซีย หากละเมิดน่านฟ้าสมาชิก วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร แตกหักแล้วมะ อี ยู กับรัสเซียเนี่ย รัฐสภายุโรปลงมตินะคะ แบบไม่ผูกพันหมายความว่าไม่บังคับทุกประเทศ แต่คือเป็นมติที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ เรียกร้องให้ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปยิงเครื่องบินรบรัสเซียเลย ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบนะ โดรนด้วย หากลุกล้ำน่านฟ้าของสหภาพยุโรป ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการบอกว่าพบเห็นโดรนจำนวนมากทั่วยุโรปเร็วๆนี้ เจ้าหน้าที่ตะวันตกเชื่อมโยงโดรนเหล่านี้ว่ามอสโกแหละฝีมือรัสเซียแน่ๆ แต่รัสเซียออกมาปฏิเสธและประณามว่ามันไม่มีข้อมูลความเป็นจริง ขาดหลักฐาน แต่ปลอมธง หมายความว่าสร้างสถานการณ์เพื่อป้ายความผิดให้รัสเซีย มตินี้นำเสนอเมื่อต้นสัปดาห์ มีรายงานหลายฉบับ support นะคะ ว่ามีโดรนไม่ทราบสังกัด เรียกว่าไปป่วนแถวสนามบินและสถานที่ทางทหารของยุโรปหลายประเทศ ทางนี้ทางสภา อี ยู ก็เลยเรียกร้องให้สมาชิกสหภาพยุโรปดำเนินการโดยประสานงานกันอย่างเป็นเอกภาพและสมส่วนในการละเมิดน่านฟ้าทุกกรณี ยิงภัยคุกคามทางอากาศของรัสเซียก็ไม่เว้น แต่พุ่งเป้านะคะ เพราะการอภิปรายพุ่งเป้าไปที่รัสเซีย นอกจากนี้ยังประณามอย่างรุนแรง ต่อการกระทำที่ประมาทและรุนแรงของรัสเซียในการละเมิดน่านฟ้าสมาชิก อี ยู เขาระบุเลยนะว่ารัสเซียเนี่ยส่งโดรนไปละเมิดน่านฟ้าโปแลนด์ เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย และโรมาเนีย ทั้งนั้นที่รัสเซียปฏิเสธนะ สมาชิกสหภาพยุโรปและนาโตรวมถึง เอ่อ เขาอ้างใช้คำนี้เลยนะคะที่ระบุในมติว่ารัสเซียบุกรุกด้วยโดรนโดยเจตนา ที่เดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ ที่จริงแล้วทั้งสามประเทศนี้บอกว่าเป็นโดรนไม่ทราบฝ่ายนะคะ แต่พากันแปะหน้าไปทั้ง อี ยู ว่าฝีมือรัสเซียแน่ๆ มอสโก ออกมากล่าว ออกมาปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีคุณความจริงและไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานไม่พอเชื่อมโยงเหล่านี้ เน้นเป้าไปที่รัสเซีย นายกรัฐมนตรีดิกชูฟของเนเธอร์แลนด์เอง ออกมายอมรับและให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวันอังคารนะคะ ว่าสหภาพยุโรปนั้นไม่มีหลักฐานใดๆ ที่บ่งชี้ว่ารัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้องกับโดรนพวกนั้น นี่ แม้แต่เนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกยุโรป และก็เป็นสมาชิกนาโต้ด้วยออกมาพูดเอง แต่ แต่มติของ อี ยู ออกมาชัดให้สอยบินรบ สอยโดรนรัสเซียถ้าล้ำน่านฟ้า เขาก็ต้องการมตินี้แหละเพื่อสร้างความชอบธรรมในการเดินเกมต่อไป เรื่องนี้โฆษกเครมลิน ดมิทรี เพสคอฟ เขาให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวันจันทร์ บอกว่านักการเมืองยุโรปมีนิสัยชอบกล่าวโทษรัสเซียสำหรับทุกเรื่องทุกราวทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีเหตุผลโดยไม่มีหลักฐาน และยังบอกอีกนะว่า ยุโรปควรขยายขอบเขตความรู้ให้มากกว่านี้ ยุโรปหลายคนถูกควบคุมตัวใกล้สนามบินเร็วๆนี้เองในข้อหาบินโดรนส่วนตัว สื่อบิลทับลอยนะคะ ตัวตึงของเยอรมันรายงานว่าชาวเยอรมันสามคนถูกควบคุมตัว ในกรณีที่มีโดรนไปป่วนสนามบินของนอร์เวย์นะคะ นี่สื่อเยอรมันพูดนะ ยิงโดรนในเขตหวงห้ามรอบสนามบิน ขณะเดียวกันชาวจีนถูกเนรเทศจากนอร์เวย์หลังบินโดรนส่วนตัวใกล้สนามบินแห่งชาติของนอร์เวย์อีก บิลยังรายงานเมื่อวันเสาร์อีกนะคะ พลเมืองโครเอเชียถูกควบคุมตัวใกล้สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมนีเนื่องจากยิงโดรนไม่ได้รับอนุญาต แต่ทั้งหมดนี้ สหภาพยุโรปบอกฝีมือรัสเซียไม่มีหลักฐานมาพูดด้วย เป็นคำกล่าวอ้างที่ระบุลงในประกาศด่วน เจ้าหน้าที่รัสเซียกล่าวถึงข้อกล่าวหาเหล่านี้เกี่ยวกับโดรนโจมตีสมาชิก อี ยู นั้นว่าเป็นการสร้างความหวาดกลัวให้ชาติตะวันตก เพื่อจะปลุกปั่นเกิดความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนต่อต้านรัสเซีย เป็นข้ออ้างเพิ่มงบประมาณทางการทหารและเพิ่มความตึงเครียด คือหน่วยข่าวกรอง ต่างประเทศของรัสเซียนะคะ เอส วี อาร์ ออกมาเตือนว่ากองกำลังยูเครน กำลังพยายามใช้โดรนโจมตีมอสโก และดึงนาโต้ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครนให้ได้ โดย มีการสมรู้ร่วมคิดกันที่จะจัดปลอมธงหรือจัดการโจมตีในยุโรป โดยเป็นข้ออ้างว่ารัสเซีย เพราะเขาพูดตลอดให้สัมภาษณ์ตลอดว่าคิวต่อไปหลังจากจัดการยูเครนแล้วรัสเซียจะบุกยุโรป ปูตินออกมาให้สัมภาษณ์ไม่รู้กี่ครั้ง ปูตินรัสเซียไม่ได้อยากได้อะไรในยุโรป พื้นที่ก็เยอะอยู่แล้ว แล้ว นักลงทุนของสหรัฐก็ออกมาพูดเหมือนกันเลยว่ารัสเซียไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปยึดยุโรปเลย และตอนนี้ พยายามบีบคั้นเรื่องพลังงานแค่ไหนรัสเซียก็เปลี่ยนลูกค้าใหม่ประสบความสำเร็จด้วย แต่สหภาพยุโรปยังยืนยันว่ารัสเซียกำลังจะ บุกคุกคามยุโรป สื่อ Financial Times นะคะของอังกฤษรายงานเมื่อวันพฤหัสนี้เอง อ้างแหล่งข่าวว่า นาโต้ กำลังพิจารณาไฟเขียวให้นักบินของกองบินนาโต้ยิงเครื่องบินและโดรนรัสเซียที่ไม่ได้รับอนุญาต ล้ำเข้ามาขนาดไหนให้สอยเลย และยังสั่งเพิ่มขอบเขตทางทหารบริเวณชายแดนรัสเซียอย่างมาก คือมีการเคลื่อนพลนะคะ แต่ยังไม่ได้ระบุรายละเอียด ปรากฏการณ์กร้าวหนักของฝั่งนาโต้และสหภาพยุโรปบอกอะไร มันบ่งบอกว่าศึกนาโต้รัสเซียส่อแววจะปะทุค่ะ มันจะปะทุเป็นสงครามเต็มรูปแบบในไม่ช้า ปูตินเตือนแล้วนะ เมื่อไม่ฟังก็ได้แต่เตรียมปะทะกันเท่านั้นเอง โลกตั้งจับตา และพากันลุ้นเหงื่อตกเลยว่า รัสเซียจะกดปุ่มเปิดฉากก่อน หรือนาโต้จะคิกออฟ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม